ได้แล้วได้แล้วเออเอะกำลังทำการซับพี่น้องซับอะซับอ้บทึซับบะทึกลัวเลยตัวใหญหงอดใหญ่นะ มาคลองใหญ่ลีรอดอีกจ้ะเกิดแต่คลองใหญ่ใหญ่ครับกราบสบายด,ดีพี่น้องมื่อวานี้ข้าปลาห้าหน่อไม้พี่น้องเลยมากับเมียพี่น้องมากับเมียสองคนยางก่อนนะทึกระตายยางก่อนนะเอ,อิร์ดของกินหไตรตัวนี้ผลบัตก อายังกัญยาค่ะยังก็เกิดตื่นอังค่ะแต่นมายนะน้ำมาก็จะตักชิมีหรือบ่ลลอกหาเพิ่งบ่ได้เข้าป่าหาป่ามาไลยเหมือนไล่วันเลยพี่น้องแกแต่ลังฟีใหม่แล้วหาของกินครับพี่มีไปสองคนกับเมียพี่น้องจะชิบีหรือบ่ลน้ำไม่อันนี้ก็ยุชวน ok ta xuống là sẽ phá mía mạnh và để kinh lạc thì nó nghe nhớ lưu hãy đây phải đỡ ta hát nó mạnh nó có mông mông có Give mong sau for the netbook. Tell you know the new name, đi Hm? Do I like that? Nidia. Oh, hãy là. Nidia. Oh, hãy là. cái nào, ô, mày này. Bài nào vậy Đi, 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 đi. Nhi. À, nào đây đi đây Nhi Điếp của Mà đấy có xo nữa, cô cũng Có so. Ui, cô cũng con ở mày là chứ xe nó bờ phía này Hả? lại lai. Hàng lai là phần bột tục. Ta sẽ bồng phần bột Chia hà nó mạnh chẳng ơi. Hên bỏ. Đây, ừ. ta hai คือเีย่์ให้สองมีมีกัวจ้ะพาเมียมหาเก็บนอนนี่มหานอนใหม่อ้ก้อนใหม่ไฟบาทก้อนแบบใหญ่ๆพี่นั่งเลย ตอนนี้ก็ขี่ห้าหน้ำใหม่อยู่นี่ป้าเขี่ห้า่พักพอดเมือ่อย่างเลยพี่น้องเลย,น,ยนั่งเบิ้งคุณขี่น้ำใหม่ก่อนเมื่อยละลายฮักกระเด็นน้ำใหม่ก้มหนึง่งเยอะน้ำใหม่หยอดหน่อยดอกฟอสเฟตเพิร์บเบรทไทรเอาเพราะมหน่อยไลยได้ใช้เบิง้งนะตอนนี้ก็พอแล้วพี่น้องเลยยอดหนึงน่ง อู้หอนใหญ่หอนหญ่กำลังทำการซับที่นองซับอ่ะซับอบัถือซับบัถือปวดเลยวตวยัไปไปไปไซับยอุ้ซับบัถึอน้อง ทับเนื้ยอุ้ยสนั่นวะใช้บอลเนี่ยบอได้ๆเอออุ้ยทับเนื้อให้ฉันตัวลงกระเซียมดิอุ้อุ้ยโอ้ยทับบัวถืออือโอ้ยอารามมันเหนียรเหนียวไปมั้งฮะกรขุดบ่อยเลย หน่วยยอเดียวเปลี uh. ่ยนกันเอาเนาะโอ้ดูหัดไดมาทไหนอาวขึ้นก่อนวจับทั่วเขาตายเลยมุนมดะอนก็ซ้ำนะจมันได้ซ้ลยน่อีกนฮตามดู

มั่นล่ะเดี๋ยงยอนึงล่ะไปบ้านน้องไปม่บ้านยองเลยครับโอ้ยยอนี่ด่านเชี่อมจนเกือบพักหนึ่งเลยหยอดใหญ่ไลยเดี๋ยนหนึงนหนนึงล่ะมนันแล้วมนันแล้วทำการหาตอยเลยพี่น้องเลยเฮ็ดยีลายเฮ็ดงัดทั้งงัดทมทมพอยีลายวันนี้น

ngặt ngắp nó hoàng ngắp ngắp ngặt ngắp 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 ba ngắp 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 ba ngắp เออาขีดหาใหม่เดียกยัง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 ไเอ้ยยังยู่ยัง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 ตัวหน่อยจะพูดลงตีเอ้าวช่างปรับเลยเอ็กซ์จะพูดลงตรงนี่าปรับเลยอืมจะทิ้งไว้เฮ้ยหน่อยนึ่งเลยถ่ายหนี่ยเป็นเนี่ย

เอาเชื mm ่อมตัวคัวมันมันกระโกะเออเออเออนเชื่มที่ดึงออกมาอันนั้นโตะโตขึ้นเสดมเชื่มจะกระทกดออกมา น้ำละนจังเลยแล้วเขว่าไ่มียังนี่ยังก็ไฟนี่เป็นปน,น้ำนี่แหละกเกาะกเกาะเอาเห็นม่อก็เอาเครื่องน้อคื่องกเชื่อมเตือเอเชื่องตอตอตอขึ้นมาอ๋อ

บาดมดยังไล่กูไปอู่อยแยลเาอยแลกหน่อยนึงรอกำลังทำการซับซับเห็ดนางเห็ดยห็ดในน้ในแตตนนี้นี่เอามลเอามล Ừ. cảm ơn nhỏ nhảy nè mặc con nhảy đi lo đi chả để tao không nhảy ta không nhảy chị là. Là chị chị đây chị nhọn, hà nhỏ này coi là lẹn luôn coi chị nhỏ là cái nào đây chị nhỏ hà แล้วแรงอยู่แล้วพี่น้องเด้ๆอ่านอยู่นี่อานอยู่พี่น้องเลยโอ้แล้วแรงแลละพี่นวอาไปกลับบ้านพี่น้องเลยย่างกลับละวันนี้ได้ประมาณยู่หาหน่อดฮอหน่อดนี่แหละแล้วแรงเลยอ่ะพี่นี้สำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่สำนีนะพี่น้องนะอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจได้เพี่น้องเด้ออะบายบายพี่น้อง